วัดนี้เป็นวัดแห่งแรกแห่งเดียวที่ท่านพระราชทานภาพฝาผนังซึ่งไม่เหมือนจากที่อื่น เมื่อปี 2521 ทางพระบรมราชวังนะให้วัดนี้เป็นวัดชั้นโทเป็นวัดหลวงก็มาบูรณะสร้างโบสถ์โดยที่ในหลวงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9อะค่ะท่านทรงเสด็จมาเองกับพระราชินี เนื่องจากว่าได้มีเขื่อนพระราม 6 เขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยสร้างและท่านมาที่เขื่อนท่านก็จะมาพระพาอยู่ตรงเขื่อนพระราม 6 คือเขื่อนพระราม 6 ติดกับวัดไก่จ้น ฝั่งโน้นเป็นวัดสตือนะคะ ก็ท่านก็จะมาที่นี่ปีละ1 ครั้ง ตอนนี้เมื่อปี 21อ่ะพี่จำได้ว่าท่านเสด็จมาที่นี่เพื่อยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้าใบระกาโบสถ์ท่านก็เข้ามากราบพระประธาน ภาพทุกภาพที่ท่านเสด็จมานี้จะเสด็จมาแทบทุกพระองค์เลย มาปลูกต้นพิกุลอยู่หน้าโบสถ์ภาพทุกภาพตามฝาผนังที่เห็นเป็นภาพที่ในสมเด็จพระราชวัง พระราชทานให้กับช่างศิลป์หมู่มาเขียนให้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการถ่ายภาพภาพทุกภาพต้องมาจากในวัง วัดนี้เป็นวัดแห่งแรกแห่งเดียวที่ท่านพระราชทานภาพฝาผนังซึ่งไม่เหมือนจากที่อื่น ที่นี่จะเป็นวัดเดียวที่ฝาผนังเนี่ยของรัชกาลที่ 9 ภาพทุกภาพเป็นภาพทางพระราชวังอ่ะแล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วท่านก็พระราชทานให้มาเอาไปเขียนไปวาดแล้วก็มีปี 23 พระเทพเสด็จมายกวิหารจะมีตาพระราชดัญญากรท่านอยู่